ถึงที่พักแล้วครับ สุวรรณรักษ์โฮมสเตย์ อึด อึด ถึงแล้ว เราพักที่ห้องหมายเลขแปด ไหนห้องเขาว่าห้องเขาหอมมากอะ โอ้ห้องเขาหอมจริงด้วย โอ้ หอม โอ้ ยอดเลยครับ ใช่เขาบอกว่าที่นี่ห้องหอมมาก โอ้แต่กลิ่นปูออกแล้วเนี่ย เออ ลองไปถามเขาสิ
มีฟูออก มันต้องแช่ไว้ก่อน
แช่ไว้ก่อน
มามูกาปะมามูกาเอตาคงกา
ห้ามสูบบุหรี่ในห้อง ห้ามนำอุปกรณ์ไฟฟ้าเกี่ยวกับเครื่องครัวมาห้ามส่งเสียงดัง ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าพัก ห้ามนำสิ่งผิดกฎหมาย
ถ่ายแล้วก็ถ่ายแล้ว อะไรอ่ะ เอซี่กู แดดเริ่มไปแล้ว
นี่เดี๋ยวเมฆก้อนนี้ นั่นระวังนะ เช้าเลยพี่ ยังไม่ยอมแพ้ พักที่นี่อีกคืนนึงเหรอพี่ เดี๋ยวไปต่อไหมเนี่ย ต้องไปยืนตรงนู้นพากันถ่ายถ่ายรูปก่อน
ฮะ มันฟูอ่ะ โอ้ ไม้แรกฟูโอ้โห โอ้มันอะไรฟูนี่มันติดอะไรเนี่ย เอาฟูตรงลอกเว้ย
อะไรหนาว
ฟูตรงลอก
ฮะ
ฟูลอก
โอ้น้อง
ตีไม้เดียวฟูเลย
ก็เรียกว่ายังไม่ฝีมือแบบเนี้ย
กูยี โอ้โอ้โห โอ้โห โอ้ย
อยู่ไหนอะเหยื่ออยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่าง มีฝูงปลาด้วย
เอาน้องเร็วติดแล้วได้แล้ว
อะไร
ติดแล้วหมุนหมุน
หมึกเหรอ
หมุนหมุน
เอาอะไรเนี่ย
ช้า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 ไม่ต้องรีบ
อุ้ยไม้แรกได้เฉย
ถ่ายถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน หนึ่งสอง ได้เฉย มาจับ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 แบบนี้ จับแบบนี้อ่ะจับแบบนี้ โอ้ยมันเหยื่อหมาเนี่ยตัวนี้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคไปปลาตัวอ้อเดี๋ยวไปถุง แล้ว กดเป็นไหม
เป็น
ไป ปลาต่อ ไม่ได้ไวจังอ่ะ
ไม่รู้เลย
ถ่ายรูปด้วย ตามมาเหรอ
ฮะ
มีตัวตามไหมอ่ะ
ไม่
ปล่อยให้มันจมพื้นบ้างก็ได้ เมื่อกี้มันต้องจมพื้นก่อนนะดิ ใช่ไหมตอนน้องปลดสายมันก็ต้องจมพื้นก่อนแน่เลย แสดงว่าอยู่ในพื้น อย่าให้สายย่อนอย่าให้สายย่อน ก็สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่
สี่
เดือน
พฤศจิกายน
เมษายน
เดือนเมษายนสองห้า
หกแปด นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกันเนาะ ไป อ่ะ
ไปเลยกู
แขวนกล้องไปด้วย โกโก้
ไปเลยกู
ไปมาที่แม่
ไปเลย
เราจะไปกินข้าวต้มทะเลกันนะครับ นะ ตั้งไว้ตรงนี้
ฮะ
ไป กินข้าวต้มทะเลกันนะ ไปแล้วแม่ไปแล้วไปด้วย
ไปจันทร์ครับ ปกติพักสองคืนสามคืนรอบนี้ มานี่แล้วไปจันทร์ต่อ
ไปว่าเดี๋ยวส่ง ต้มตรงไหนวะ พี่เขาต้มมาตรงไหนนี่ ตรงนู้นเหรอ ต้องบอกมามั้ง
เละเทะพรุ่งนี้สามรอบเห็นไหม
ต้มตรงไหน
เจ็ดโมงเช้า วันเจ็ดโมงเช้า วันนี้วันนี้
ห้องเบอร์ไหนคะ ห้องเบอร์แปดอยู่ชั้นค่ะ รอรับได้เลยค่ะ
มีกาแฟด้วยเหรอ
อ๋ออยากตกหมึกอยากตกหมึก
พี่มีโกโก้ไหมพี่ มีน้ำโกโก้ไหม
มีโอนตินอยู่ช่องทางเข้าร้านค้าค่ะตรงไป
อ๋อส่วนน้ำน้ำชงนี่ต้องโทรสั่งเองไงพี่
ใช่ค่ะ ร้านเปิดประมาณสิบโมงกว่าเขาไม่แน่ใจนะ
อ๋อ
จะมีเบอร์โทรอยู่
ครับ ไปไปนั่งเลยก็ได้เดี๋ยวยกไปให้ ตักน้ำเผื่อด้วยไป
ได้แล้วค่ะ
ครับ
ฮะ
ปรุงไหมครับ
ใส่พริกไทย
ใส่พริกไทย ชิ้นนาง เอาไม่รีบฟัง
อืม มาตักให้ เค็มอยู่นะ
เค็มปี
ไปนั่งตรงนู้น
เอาปรุงก่อน
ลองปรุงไหม อืมอาบาส่งมา
อืม
อืม
สวย ครับ นี่ก็เป็นข้าวต้มทะเล
คุยกับไอ้บ่าวบางทีคุยภาษาไทย
อืม
แต่มันจะแดดออกหรือเปล่าเดี๋ยวใส่เสื้อคลุมด้วยนะ
ใส่เจ้าคม
อ๋อใส่หมวก
น้ำเริ่มลงแล้ว
ไหนเอามาดูเดี๋ยวมันลงถึงกี่โมง
ลงถึงตอนเที่ยงเลย
ก็ตกได้เรื่อยๆอะตอนหัวหัวน้ำลงมันถึงลงถึงกี่โมง
เก้าโมงเลย
อ๋อนี่ยังไม่ใช่หัวน้ำลงเหรอ
มันเริ่มลง
ออกสิบเอ็ดโมง ก็เช็คเอาท์สิบเอ็ดโมง
เนี่ย
อ๋อช่วงนี้ไม่ใช่เหรอหัวน้ำลง ใช่ไหม
อืมใช่
ช่วงนี้ปะ ช่วงที่แดงตกไปเลย
เนี่ย
ตรงนี้ก็ได้เหรอ
ได้แล้วมั้ง
อ๋อยังตกได้อยู่เนาะ แต่พอไปถึงที่พักก็จะตกไม่ได้ หัวน้ำขึ้นอยู่ต้องตรงนี้
อืม
มีคนไปตกเยอะไหมอ่ะ
พ่อบอลบอกว่าไม่มี มารีบกิน หมูไม่เอาตักให้พ่อ ตักหมูให้พ่อ
ครับ
ช่วย